สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนังที่เล่ามากกว่าที่เห็นของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งสู่สนามรบอันยิ่งใหญ่ กับการจัดอันดับ 5 หนังสงครามที่ดีที่สุดตลอดกาลที่ไม่ได้มีแค่ฉากบู๊ระห่ำแต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราว ความรู้สึก และบทเรียนทางประวัติศาสตร์อันล้ำค่า เรามาดูกันว่ามีเรื่องไหนบ้างที่อยู่ในลิสต์สุดยอดของเรา มาเริ่มกันที่อันดับ 5 กับภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจสุดๆ Hacksaw Ridge ครับ หนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของเดสมอนด์ ดอสส์ทหารแพทย์ผู้ไม่ยอมจับอาวุธใดๆเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ในสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะยึดมั่นในหลักการของตัวเอง แต่ด้วยความกล้าหาญและศรัทธาที่แรงกล้า เขากลับกลายเป็นวีรบุรุษที่ช่วยชีวิตเพื่อนทหารกว่า 75 นายในสนามรบที่โคตรโหด อย่าง Hacksaw Ridge บนเกาะโอกินาวา โคตรพีค คือใครจะไปคิดว่าทหารที่ไม่จับปืน จะกลายเป็นฮีโร่ได้ขนาดนี้ หนังมันไม่ได้แค่โชว์ฉากบู๊ระห่ำนะ แต่มันโชว์พลังของศรัทธาที่แข็งแกร่งกว่ากระสุนปืนซะอีก ดูแล้วน้ำตาซึมกับความกล้าหาญที่มาจากใจล้วนๆเลย การรบที่โอกินาวาในปี 1945 ถือเป็นการรบที่ดุเดือดและนองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่ 2 ในแปซิฟิกเลยนะครับ หนังเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า วีรบุรุษไม่ได้มีแค่คนที่จับปืนและฆ่าศัตรูเท่านั้น แต่คนที่ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ในสมรภูมิอันโหดร้ายก็คือวีรบุรุษตัวจริงเช่นกันครับ ต่อมาที่อันดับ 4 ครับ กับหนังสงครามในตำนานอย่าง Platoon ครับ กำกับโดยโอลิเวอร์ สโตน
ผู้ซึ่งเคยเป็นทหารผ่านศึกเวียดนามด้วยตัวเอง หนังเรื่องนี้จะพาเราดำดิ่งสู่ความโหดร้ายและป่าเถื่อนของสงครามเวียดนาม
จากมุมมองของทหารอเมริกันหน้าใหม่ ที่ต้องเผชิญหน้ากับความรุนแรง การทรยศหักหลัง และความเสื่อมทรามของจิตใจ ทั้งจากศัตรูและคนในหน่วยเดียวกัน หนังแสดงให้เห็นถึงความแตกแยกภายในกองทัพ และความบ้าคลั่งที่สงครามนำมาสู่จิตใจของมนุษย์ได้อย่างสมจริง หนังโคตรดิบ นี่แหละสงครามเวียดนามของจริง ไม่ได้มีแค่ศัตรูภายนอกนะ แต่ศัตรูที่น่ากลัวกว่าคือความมืดในใจคนด้วยกันเอง ดูแล้วมันจุกอก เพราะมันบอกว่าสงครามมันเปลี่ยนคนให้กลายเป็นปีศาจได้ง่ายเลย สงครามเวียดนามเป็นความขัดแย้งที่ซับซ้อน และสร้างบาดแผลลึกให้แก่สังคมอเมริกันมากครับ Platoon สะท้อนภาพความจริงที่โหดร้ายของสงครามกองโจรในป่าทึบ ทหารอเมริกันต้องเผชิญกับศัตรูที่มองไม่เห็น และสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก หนังเรื่องนี้กล้าตีแผ่ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นจริง ทั้งความเสื่อมทรามทางจริยธรรม และการใช้ยาเสพติดในหมู่ทหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ เท่าไหร่นะครับ มาถึงอันดับ 3 ครับ กับหนังที่โคตรล้ำลึกอย่าง Apocalypse Now ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยาย Heart of Darkness ของโจเซฟ คอนแรดครับ เล่าเรื่องราวของกัปตันเบนจามิน แอลวิลลา
ที่ได้รับภารกิจลับสุดยอดให้ตามล่าและสังหารพันเอกเคิร์ต
นายทหารที่มีความสามารถแต่กลับหลงผิด และสร้างอาณาจักรของตัวเองอยู่ในป่าลึกของกัมพูชา นี่คือการเดินทางที่บ้าคลั่งและเหนือจริง เข้าสู่ความมืดมิดของจิตใจมนุษย์ นี่มันไม่ใช่แค่หนังสงครามนะ แต่มันคือทริปหลอนสู่ความบ้าคลั่ง หนังพาเราดำดิ่งสู่จิตใจที่บิดเบียวของมนุษย์ในสงคราม ยิ่งตามล่าเคิร์สมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเจอความมืดในใจตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ใครชอบหนังที่เล่นกับจิตวิทยาหนักๆ ต้องดูเลย แม้จะเป็นเรื่องแต่งแต่ Apocalypse Now ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากบรรยากาศและความสับสนวุ่นวายของสงครามเวียดนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแทรกแซงของสหรัฐในประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา การเดินทางของวิลลาดสะท้อนให้เห็นถึงความไร้เหตุผล และความบ้าคลั่งที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในสงคราม การที่เคิร์สหลุดโลกไปสร้างอาณาจักรของตัวเองในป่าลึก สะท้อนให้เห็นถึงการที่สงครามสามารถกัดกร่อนจิตใจของคน จนสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับ 2 กับอีกหนึ่งผลงานของปรมาจารย์สแตนลีย์ คูบริกในเรื่อง Full Metal Jacket ครับ หนังเรื่องนี้แบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ครับ ครึ่งแรกคือการฝึกทหารที่โคตรโหดเหี้ยมในค่ายฝึกแนววิกโยธิน ที่มุ่งเปลี่ยนพลเรือนให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารไร้ความรู้สึก ส่วนครึ่งหลังคือการเผชิญหน้ากับความจริงอันว่างเปล่า และไร้เหตุผลของสงครามเวียดนาม โดยเฉพาะการรบในเมืองเว หนังเรื่องนี้มันเจ๋งตรงที่มันบอกว่าสงครามมันไม่ได้เริ่มที่สนามรบนะ แต่มันเริ่มตั้งแต่ในค่ายฝึก การล้างสมองและลดทอนความเป็นมนุษย์ มันทำให้ทหารบางคนกลายเป็นหุ่นยนต์หรือไม่ก็ระเบิดตัวเองไปเลย ดูแล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมทหารบางคนถึงมีปัญหาทางจิตหลังสงคราม Full Metal Jacket นำเสนอภาพการฝึกทหารที่รุนแรง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการลดทอนความเป็นมนุษย์ เพื่อเตรียมทหารให้พร้อมสำหรับการฆ่าและถูกฆ่าในสงครามจริง ส่วนที่ 2 ของหนังเน้นไปที่การรบในเมืองเว ช่วงเหตุการณ์รุกตรุษจีนในปี 1968 ซึ่งเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ของเวียดกงและกองทัพเวียดนามเหนือ การรบในเมืองเวเป็นหนึ่งในการรบที่ดุเดือดและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมากในสงครามเวียดนามครับ
และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งที่ทุกคนรอคอยครับ กับสุดยอดภาพยนตร์สงครามตลอดกาล Saving Private Ryan
ภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดฉากด้วยหนึ่งในฉากการรบที่สมจริงและน่าสะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ นั่นคือการยกพลขึ้นบกที่หาดโอมาฮาในวัน D-Day ของสงครามโลกครั้งที่ 2 จากนั้นเรื่องราวจะติดตามภารกิจสุดระห่ำของกลุ่มทหารที่ต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อตามหาพลทหารเจมส์ไรอันและส่งเขากลับบ้านหลังจากพี่ชายทั้ง 3 คนของเขาเสียชีวิตในสงคราม ฉากเปิดคือตำนานมันเปลี่ยนเกมหนังสงครามไปตลอดกาลเลยจริง ๆ หนังมันไม่ได้แค่โชว์ความโหดร้ายของสงครามนะ แต่มันตั้งคำถามกับเราว่าชีวิตคนหนึ่งมีค่าพอที่จะแลกกับอีกหลายชีวิตหรือเปล่า ดูแล้วมันสะเทือนใจและทำให้เราคิดถึงความหมายของชีวิตและสงครามจริง ๆ การยกพลขึ้นบกที่นอร์มันดีในวันที่ 6 มิถุนายน 1944 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในยุโรป โดยเฉพาะที่หาดโอมาฮาซึ่งเป็นการรบที่นองเลือดที่สุดแห่งหนึ่งในวันนั้น Saving Private Ryan ได้รับการยกย่องอย่างสูงในเรื่องความสมจริงของฉากการรบ ซึ่งสตีเวน สปีลเบิร์กผู้กำกับได้ศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์อย่างละเอียด และใช้เทคนิคการถ่ายทำที่ล้ำสมัย เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด หนังเรื่องนี้ไม่เพียงแต่เป็นภาพยนตร์สงครามที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่ทรงพลังเกี่ยวกับความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของทหารในสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยนะครับ และนี่ก็คือ 5 อันดับหนังสงครามที่เราคัดสรรมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะอินและได้แง่คิดดีๆจากภาพยนตร์เหล่านี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีหนังสงครามเรื่องไหนในดวงใจบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ